สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจเลี้ยงผึ้งครับ เอาละครับ มื้อนี้สิพามาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งผึ้งที่เลาะบ้านเลาะวัดนะครับ นี่หม่องนี้มันมีอยู่สามกล่องครับ ตั้งไว้ แต่ก่อนมันมีแม่อยู่สองกล่อง แต่เบิ่งกันแล้วครับ มันสิมีแม่อีก ยังอยู่จักกล่อง บ่ได้มาเบิ่ง 4 เดือน 5 เดือนแล้ว ตั้งแต่เดือนมิถุนา ตั้งแต่หลังเก็บน้ำมาเบิ่งเทื่อเดียวว่ามันผึ้งมันเข้า ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ บริเวณนี้เป็นป่าแก้วมังกร หม่องตั้งกองผึ้ง แต่ว่าเพิ่นบ่ได้รักษาเอาดอกว่า แต่ปล่อยรกไว้เบิดนะครับ โอ้ กล่องนี่ครับ นี่กล่องนี่บ่รู้ว่าเป็นอีหยัง นอนแต่แข้งหล่องหง่องอยู่ หมากัดกันใส่ก็บ่จัก นี่มีแต่ฮอยไก่ฮอยหมา เพราะอยู่กับบ้านครับ ฝากเพิ่นไว้อยู่กับบ้าน มีแต่ฮอยหมาฮอยไก่มาขวด นี่ครับ จะพาเบิ่งข้างใน น่าสิตกตั้งแต่โดนแล้วเนี่ย แต่ก่อนก็ผึ้งเข้า เก็บน้ำผึ้งไปแล้วครับ โอ้ ปวกขึ้นเบิด เดี๋ยวพี่น้องคนนะ ปวกหลาย เพราะว่ามันตกข้างดิน ฝนตกมันเปียก เพราะว่าบ่ได้มาเบิ่งโดน บ่ได้มาทำความสะอาด เป็นแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวสิได้ทำความสะอาดไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งสองกล่องหั่นก่อน มันยังบ่ผึ้ง กล่องนี่ยังอยู่ครับ เห็นแม่มีดอกบินเข้าอยู่ เบิ่งกล่องต่อไป กล่องนี้ก็เห็นแม่จับอยู่ครับ แต่ว่าเห็นดอกบินออกบินเข้าอยู่ แต่สิเป็นได้มันหยอดน้ำมันเคี่ยงคือเก่า หยอดน้ำมันเคี่ยงทุกฮังทุกฮัง แล้วก็ทำความสะอาดไว้ทุกกล่อง ถ้ากล่องใดบ่มีผึ้ง เราทำความสะอาดไว้ ถ้ากล่องใดมีผึ้งสิ เราก็หยอดน้ำมันเคี่ยงไว้ กันบ่ให้มดขึ้นครับ เราต้องรักษาไว้ครับ บ่รักษาไว้ก็บ่เป็นท่า คันบ่ซั้นมันก็มดขึ้น ผึ้งเฮาก็สิหนีครับ อวยเข้ากำแพงวัดนะครับ หันหน้ามาหาเจ้าของนี่ ทางโล่งๆ ทางผึ้งบินเข้า บ่ให้ขวางทางมันบินเข้าบินออก ผึ้งก็สิเข้าสะดวกออกสบายครับ นี่ครับ ผมก็ได้ทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้ว ไฟเผากล่องไล่มดไล่แมงออก เทขยุกขยะออก น้ำมันเคี่ยงมาหยอด แล้วก็ตั้งไว้คือเก่าครับ สำหรับผู้อยากเฮ็ดครับ คนมักผึ้งก็ต้องเฮ็ดได้แบบนี้แหละครับ เฮาไปหยังเฮาก็ต้องรักษาของเฮา ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้ผู้อื่นได้เบิ่งนำครับ ให้ผู้อื่นได้รู้จักว่าเฮ็ดแบบใดครับ ตั้งกล่องผึ้ง ล่อผึ้ง เฮาสิได้กินน้ำผึ้งแบบบ่ได้ซื้อครับ ได้กินทุกปีครับ เฮาได้ขายครับ ผู้เฮ็ดหลายกล่อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ